ลมหายใจทำไมเหรอ ไม่จำเป็น ทำไมวิญญาณไม่ต้องดับยิบยิบอย่างนั้นก็ได้ วิญญาณยังรู้อยู่ตลอดก็ได้ ใครจะตอบได้ว่าวิญญาณดับเมื่อไหร่ ใครจะสั่งได้ว่ามันต้องยิบยิบแบบนั้นหรือว่า วิญญาณยังรู้อยู่ตลอดถ้าจิตเขาตั้งมั่นล่ะ อย่างเงี้ย ใช่โดยที่คนคนนั้นก็รู้แล้วรู้สัจจะความจริงของวิญญาณแล้ว ว่าวิญญาณเนี่ยเกิดดับตลอด นะทั้งกลางคืนกลางวัน นะ แต่ดับเมื่อไรเกิดเมื่อไร วัดได้จากไหนวัดได้จากการที่ การรับรู้ตรงนั้นหายนะ มันจำเป็นหรือว่า ขณะที่หายใจออกหรือหายใจเข้าเนี่ย วิญญาณจะต้องเกิดดับเยอะแยะไปหมดเลย เอาเกิดดับแล้วยังรู้อยู่กับลมอีก แทนที่ดับแล้วลมจะหายมีความคิด ขณะหายใจเข้ามีความคิดเกิดไหม ไม่มีมีขันธ์อื่นเกิดไหม ไม่มีไม่มีนั่นก็คือยังอยู่ขันธ์นั้น ยังอยู่รูปขันธ์วายโยธาตุเหมือนเดิม จะไปเอาอะไรว่ามันเกิดมันดับ ถ้ามันเกิดดับมันต้องรู้เรื่องอื่น ถ้ารู้เรื่องอื่นน่ะล่ะใช่ นะรู้แล้วกลับมา เรื่องอื่นต้องปรากฏขึ้นแทรกระหว่างกลางระหว่างหายใจเข้าออก ขณะที่โยมนั่งรู้ลมอยู่เนี่ย แล้วหลุดไปคิดเนี่ย โยมรู้ไหมว่าหลุดตอนลมหายใจเข้าหรือออกและเข้ามาครึ่งหนึ่ง1 ใน 2 3 ใน 4 8 ใน 10หรือ9 ใน 10รู้ได้ไหม ไม่ได้เลย มันไปเมื่อไหร่มันก็ไม่บอก นะ หรือตอนหายใจออก นะ ออกไปแล้ว2 ส่วน3 ส่วน4 ส่วน5 ส่วนครึ่งหนึ่ง6 ใน 10 7 ใน 10 8 ใน 10ไม่รู้ แล้ววิญญาณมันต้องมาคอยไหมว่า ลมหายใจเท่านี้ถึงจะดับ อย่างเงี้ย ไม่สนใจ รู้ลมอยู่ก็คือวิญญาณยังมีอยู่ ไม่รู้เมื่อไหร่นั่นแหละวิญญาณหายไปดับไปแล้ว เมื่อวิญญาณดับไปแล้ว สัตตานังก็ไม่อยู่กับสัตตานังเฉยๆขี้เกียจจับวิญญาณดวงใหม่ว่ะ คอยก่อนไม่มี ความเหนียวแน่นของอวิชชา คือความพอใจ ในวิญญาณนั้นมากเหลือเกินวิญญาณดวงหนึ่งดับพัวเกาะใหม่ทันที ไม่รอถามใครเลย นะ ไม่สงสัยลังเลด้วยว่าเกาะใหม่ดีไหม มโนดวงใหม่จะเกาะดีไหมเนี่ยหรือไม่ดี อย่างนั้นเราก็ สงสัยแค่วินาทีหนึ่งโอ้โหได้อยู่ในนิพพานวินาทีนึง <laughs> นะไม่ได้อยู่เลยเกาะทันที เกาะปุ๊บมโนโน้มทันที เหมือนกัน โยมจับแสงตรงไหนเนี่ยสุริเยตรงไหนเนี่ยพัวเนี่ย นะโน้มทันที นะแสงส่องมานะ ส่องมาปุ๊บเกิดสีเขียว นะ ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ จับตรงนี้ปุ๊บ เกิดนี้ปุ๊บเกิด เร็วเร็วมาก รู้แค่ว่ามันเร็ว แต่ไม่ใช่เอาความเร็วของมันมาใส่กับลมหายใจว่าอ๋อหายใจเข้ามันจะต้องปุ๊บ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 ปั๊บตลอด ไม่ มันต้องเปลี่ยนการรับรู้ เปลี่ยนฐานที่ตั้ง สี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้ามันยังรู้ลมมันยังอยู่ในฐานนี้รูปธาตุ วิญญาณปฏิทิตังในรูป นอกจากหลุดไปคิด สัญญาสังขารอดีตอนาคตนั่น ไม่รู้อันนี้แล้วดับแล้วดับจากตรงนี้ไปแล้วไปปรากฏ ไปตั้งอาศัย ในสัญญาธาตุหรือสังขารธาตุ หรือเวทนาธาตุก็จะรู้ธาตุนั้นๆต่อไป นี่เป็นอย่างนี้ พอรู้ธาตุนั้นๆเสร็จปุ๊บเรา ระลึกได้ ทิ้งละ นันทิ กลับมาที่นี่ รู้ไหมว่ากลับมาตอนกำลังหายใจเข้าไปครึ่งหนึ่งหรือเข้าเต็มปอดพอดีหรือกำลังหายใจออก วิญญาณจะมาอยู่ตรงไหนไม่รู้ มาเมื่อไหร่ก็ได้ไปเมื่อไหร่ก็ได้ นี่แหละ เกิดดับเนี่ยหมายเอาอย่างนี้ไม่ใช่หมายเอาตอนที่ ลมมัน ยังอยู่แล้วบอกว่ามันเกิดดับ นะ หรือหายใจเข้าหายใจออกตราบใดยังรู้ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออกตราบนั้นยังมีวิญญาณขันธ์อยู่ตรงนั้น ไม่งั้นใครจะมาบอกว่าตอนนี้หายใจเข้าตอนนี้หายใจออก เห็นไหมนี่แหละ ถึงบอกเกิดดับนี่ต้องใคร่ครวญดีๆมันคือการที่ก้าวข้ามปุถุชนเลยนะ มันยิ่งใหญ่นะ เรื่องการเกิดดับ ดังนั้นมันก็คงจะ ยากพอสมควร เพราะร่างกายมันตันนะโยม จากช่องจมูกไปถึงปอดเนี่ย ใช่ไหม มันไม่ใช่ช่องจมูกเพราะว่ามันออกทวารไปเลยซะเมื่อไหร่อ่ะ มันก็ต้องกลับออกมาย้อนกลับที่เดิม เข้าปอดสุดเอาออกมา มันไม่ยาวก็สั้น คนเรานะ ดังนั้นอันเนี้ยมันเป็น แค่คำพูดเฉยๆที่ ใช้พูดสำหรับจังหวะที่หายใจเข้า หายใจออกแค่นั้นเอง นะ วิญญาณมาตั้ง นะ หายไปเมื่อไหร่ดับเมื่อไหร่ ไม่รู้ได้เลย ตรงเนี้ยคือ ความเร็วของมันเนี่ยคือความเร็วที่เปลี่ยน จากการที่เคยรู้อันนี้แล้วไปรู้อันใหม่ แสงเคยตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วไปตั้งที่ใหม่ นี่คือความเร็ว ขณะที่ตั้งอยู่ยังไม่ได้เร็วอะไรยังแช่อยู่นี่ เพลินกับอารมณ์กำลังมีนันทิไม่ได้ดับเลย กำลังมีสัญโยคะ นะเพลิดเพลินเจริญใจ รู้อารมณ์นี้ไปเรื่อยๆเจริญเมล็ดพืชกำลังเติบโตงอกงามไม่ดับตอนนี้ยังไม่ดับ นะ พอถึงเหตุปัจจัยมันดับปุ๊บแล้วมันเปลี่ยนไปอีกอันหนึ่งนี่คือเร็วนี่เนี่ยจากตัวใหม่ไปตัวเก่าเนี่ยเร็ว อาการที่โน้มไปเนี่ย ไม่ทันตั้งตัวเลยรู้ลมอยู่เอ้าไปคิดเมื่อไหร่ไม่ได้อยากจะคิดเลย หลุดไปคิดแล้ว ไม่บอกซะด้วย นะ ขนาดจ้องอยู่ตลอดอย่าไปนะไปแฟบต่อหน้าต่อตา เนี่ย นี่เกิดดับใช้อย่างนี้ แล้วการเกิดดับนี้ จำเป็นไหมจะต้องเห็นในจตุตถฌาน นะ อาจจะเคยได้ยินว่าถ้าไม่ได้จตุตถฌานนี่ เห็นเกิดดับไม่ได้ไม่เป็นการเห็นเกิดดับอ้าว พูดขัดแย้งกับพระศาสดาซะแล้วใช่ไหม เพราะพระผู้มีพระภาคบอกว่าเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง ไม่ได้เริ่มจากจตุตฌาน อาศัยปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้างตติยฌานบ้างจตุตฌานบ้าง อากาสานัญจายตนะบ้างวิญญาณัญจายตนะบ้าง อากินจัญญายตนะบ้างเนวสัญญานาสัญญายตนะบ้าง นี่ แล้วก็มาบอกว่าเราอาศัยอะไรกล่าวเล่าจึงบอกอย่างนี้นะ พระองค์ก็บอกในปฐมฌานเนี่ยท่านก็เริ่มอธิบายตั้งแต่ปฐมฌานเลย <coughs> ธรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยยังทำหน้าที่อยู่ บุคคลนั้นเนี่ยเธอนั้นเนี่ย ตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นเนี่ยธรรมเหล่านั้นก็คือขันธ์ห้าเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในปฐมฌานเนี่ยโดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของให้ยืมเป็นของไม่ใช่ตน เห็นเกิดดับเห็นอนัตตาเห็นความไม่เที่ยงนั่นเอง เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นเนี่ย ดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นก็คือเห็นขันธ์ห้าโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย แล้วจึงสามารถน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุได้ต้องเห็นมากพอ ดำรงจิตไว้อย่างเนี้ย ข่าวปฐมฌานแล้วเห็นการเกิดดับขันธ์ห้าดำรงจิตไว้อย่างนี้ มากพอปุ๊บ ไปอมตะธาตุได้ ทุติยฌานก็ได้ ตติยฌานก็ได้ จตุตฌานก็ได้ ดังนั้นคำที่ว่าจตุตฌานอย่างเดียวก็ไม่ถูกละ ไปจนถึง สัญญาเวทิตนิโรธ9ระดับ ต่ำกว่าปฐมฌานมีไหมมี เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะอย่างเรารู้ลมหายใจเข้าออกอย่างเงี้ยแล้วจิตหลุดไปเราเห็นเนี่ย ละอกุศลกลับมาลม หลุดไปคิดพยาบาททิ้งพยาบาทกลับมาลม หลุดไปคิดเบียดเบียนทิ้งเบียดเบียนกลับมาลม นี่ไง เห็นไหมล่ะพยาบาทเกิดพยาบาทดับเบียดเบียนเกิดเบียดเบียนดับกามเกิดกามดับเห็นไหมถ้าเห็น พอแล้ว นี่เป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ อริโยสมาธิขันโท นะ นั้นอันนี้เรียกว่าสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ สมาธิแบบนี้ก็ได้ คือการหยิบอริยมรรคมีองค์8องค์ใดองค์หนึ่งขึ้นมาทำ เป็นสัมมาสมาธิ อันเป็นอริยะได้หมด <coughs> เช่นโยมคุมวาจาเราจะไม่พูด โกหก ยุยงให้คนแตกกัน คำหยาบเพ้อเจ้อ เมื่อโยมคุมวาจาสี่อย่างเนี่ย โยมต้องดูใจตัวเองไหม เพราะก่อนจะพูดมันต้องคิดก่อนใช่ไหม ดูไม่ทัน ปากมันไปแล้ว โยมก็ฝึกใหม่ คนนินทาเรามาเราสวนเปี้ยงเข้าไปโอ้ ช้าไม่ได้ไม่ทัน พอโยมฝึกเรื่อยๆนินทามาปุ๊บคิดจะสวนหยุด แต่ยังคิด แต่ไม่สวนคุมวาจา ใช้ได้ระดับหนึ่ง ต่อไปนินทามา แค่คิดรู้แล้ว ความคิดมาแล้วปากกำลังจะออก หยุดความคิดทิ้งไปปากออกได้ไหม ไม่ได้ เพราะถูกดับตั้งแต่ความคิดถูกต้องไหม นี่ไงเราคุมสัมมาวาจาสัมมาวาจาจึงมาถึงจิตเลยแล้วไปถึงมโนหลุดพ้นได้เลยไง ถ้าเราเห็นความลึกมันพอ ว่าเหตุมันมาจากเหตุจากการพูดมาจากอะไรผู้เจ้าบอกเลยคำพูดออกมาจากสัญญา โยมก็จะรู้ก่อนในใจว่าใจเราคิดอะไรจะพูดอะไร ถ้ามองไม่ออกไม่รู้หยุดพูดสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะรู้ โอ้โหอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะ นั่นนะแล้วเวลาอยากจะพูดคิดไหมคิดปรุง เดี๋ยวจะไปพูดกับคนนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่นน่ะ นี่ไง วจีสังขาร นี่ ระดับนี้เรียกวจีสังขารปรุงและปรุงกำลังจะพูดไม่ออกมาเป็นวาจา หลุดมาทั้งปากนี่เรียกวาจา ดังนั้นในปฐมฌานวาจาดับ วาจาจะดับ ไม่มีการพูดปฐมฌานนิ่ง ก็สังวรสำรวมอินทรีย์ไป การคุมแบบนี้ เป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ หลุดพ้นได้แล้ว ความเห็นที่มาทำแบบนี้เป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น ความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ พยายามถูกแล้วเนี่ย นะ สติของเขาเป็นสัมมาสติ เพราะสติโยมแยกได้นี่ว่าเฮ้ยอันนี้จะพูดชั่วแล้วไม่เอา นะ เอามันทิ้งไป อันนี้พูดดี ปล่อยออกไปได้ สัมมาวาจากถาวัตถุ10พูด10อย่างได้ นี่คือเราสังเกตจิตเราหมดเลยจริงมาก คนนั้นเริ่มดูจิตเป็นละ แล้วก็แยกแยะเป็นมีนายทวารประตูผู้ฉลาดละ รู้จักคนร้ายรู้จักคนดีอนุญาตคนดีเข้าเมืองกันคนร้ายไม่ให้เข้า ความตั้งใจมั่นของคนคนนั้นตั้งใจลงที่จิตของเขาละถูกต้องไหม เป็นสัมมาสมาธิแล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่า มรรค เกิดขึ้นมา5องค์พร้อมๆกันเลย สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวายามะ ความเห็นถูกต้องคิดถูกต้อง เพียรถูกสติถูกสมาธิถูก อีก3อันวาจาก็ถูก ถ้าวาจาถูกต้องไม่ผิด กัมมันตะกายผิดได้ไหม พระเจ้าบอกกายผิดไม่ได้ กายผิดได้เพราะวาจา เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม วาจาผิดได้เพราะความคิด สังกัปปะ คิดผิดวาจาจะผิดคิดถูกวาจาจะถูก วาจาถูก กัมมันตะจะถูกวาจาผิดกัมมันตะจะผิด โยมคิดว่าใครเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ว่าไปสักที นะ พอพูดว่าเรื่อยๆ เดี๋ยวต่อไปจะเกิดการทำร้าย ตามมา พอว่าไปเรื่อยคนนั้นว่าตอบตบตีกันละ เห็นไหมการทำร้าย มิจฉากัมมันตะเกิดขึ้น พอมิจฉากัมมันตะเกิดขึ้นปุ๊บมิจฉาอาชีวะเกิดขึ้น อาชีพนั้น ผิดละ ดังนั้นอาชีพอะไรก็ตาม ทำให้กัมมันตะเป็นมิจฉาทำให้วาจาเป็นมิจฉา ทำให้สังกัปปะเป็นมิจฉาไม่ดีหมด อาชีพอะไรก็ตามถ้าสัมมากัมมันตะ ถูก สัมมาวาจาถูกสัมมาสังกัปปะถูกทำไปเลย นะ เพราะนี่คือเหตุเกิดของ สัมมาอาชีวะ ใช้ได้แล้ว อย่างเนี้ย นะ นี่ก็เป็นอย่างนี้เรื่อง การเกิดการดับเรื่อง ว่าเกิดดับจะเห็นในช่วงไหนได้บ้างเห็นได้ตลอด ขอให้มีจิตตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียว ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ